ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA 15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับเกมฟีฟ่าออนไลน์3นะฮะสำหรับวันนี้นะไม่ได้เล่นเสียนานนะครับผมหลายๆคนนะครับก็มีงอนบ้างอะไรบ้างนะผมพี่ปุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นฟีฟ่าออนไลน์3เลยคือตอนนี้ก็จะเริ่มพยายามกลับมาเล่นแล้วนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้คืองานมันจะยุ่งตลอดเลยนะครับแล้วผมก็มีฟีฟ่า15อยู่แล้วนะตอนนี้ก็เริ่มที่จะว่างแล้วนะก็อาจจะมีกลับมาเล่นบ้างนะส่วนการแข่งขันชิงนักเตะก็เดี๋ยวจะกลับมาจัดใหม่อีกครั้งนะฮะไม่ได้จัดเสียนานนะคราวนี้จะเป็นจอห์นเทอร์รี่ XI นะฮะราคา100 ล้านรอติดตามกันได้ส่วนวันนี้นะครับตอน special ตอนพิเศษนะครับเป็น item เสี่ยง EP เงินล้านมีนาคมนะครับลดอยู่ได้ 30% นะฮะอันนี้มึงลดแล้วเหรอเนี่ยนะครับผม 56,000 cash นะฮะแพ็คเงินล้านเสี่ยงเงินล้านแต่ว่ามันมี 500,000 ติดมาด้วยนะฮะนะครับมี 500,000 ล้าน1 2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน30 ล้าน50 ล้าน100 ล้านก็มีนะฮะ150 30 10เนี่ยมึงไม่ต้องไปหวังหรอกเชื่อกูดิ5 ล้านออกกูก็กราบแล้วว่าเข้าใจป่ะวันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมด20 กล่องนะฮะอยากจะเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างนะวันนี้แหละมึงได้เป็นแน่นอนนะฮะลุยกันเลยดีกว่าเอาละครับได้มาแล้วนะไม่ถึง20 กล่องนะครับได้มาประมาณ19 กล่องนะครับโอ้ยตายแล้ว19 กล่องมันจะ 5,000 cash ถ้วนก็ไม่ได้นะครับมาลุยกันเลยรวดเดียวครับผม19 กล่องนะฮะอยากจะได้เหลือเกินนะขอ5 ล้านก็ได้นะฮะเยอะๆหน่อยมา500,000อย่าโผล่มาโผล่มาก็โผล่มาน้อยๆ3 ล้าน ใบแรกก็3 ล้านแล้วครับ ใบแรกก็3 ล้าน500,000อะไรไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์1 ล้านครับผมเฮ้ยใช้ได้เหมือนกันนะฮะ500,000อย่าออกบ่อยครับ2 ล้านครับเฮ้ย ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย4 ล้านครับยัดเป็ด เฮ้ยอะไรวะ500,000นะฮะออก2ตัวอย่าออกมาอย่าออกมา ไอ้เหี้ยเริ่มเยอะแล้วไอ้สัตว์เริ่มเยอะแล้วไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ออกน้อยๆ3 ล้านใช้ได้โห100 ล้านออกได้ไหมอ่ะ2 ล้านนะครับ50 ล้านก็ได้30 ล้านก็ได้4 ล้านนะพี่ ไอ้เชี่ยค่อนข้างคุ้มว่ะผมว่าแม่งคุ้มว่ะ ผมว่าคุ้มใช้ได้เลยนะฮะ เฮ้ย2 ล้านออกอีกแล้ว ผมคิดว่า500,000มันจะออกรัวๆนะฮะก่อนที่จะเปิดนะครับ แต่นี่ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ดูดิกี่ล้านแล้วเนี่ย โอ้ ดูดิ โอ้โหตายเฮ้ยเอ้ย อยากได้30 ล้านอะมาดิมาหน่อย1 ล้านนะครับหมดครับหมดแล้วครับผม โอเคเลยนะฮะมาดูกันเลยดีกว่าว่าได้ทั้งหมดกี่ล้านนะฮะเอาละครับผม19 กล่องนะครับได้มาทั้งหมด32 ล้านอะคือมันเหนือความคาดหมายเข้าใจว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะมันก็ออกดีเหมือนกันนะได้มาทั้งหมด32 ล้านนะครับแถมไม่ต้องหักภาษีด้วยนะฮะเฮ้ยมันเข้าท่านะครับตัวนี้นะครับผมว่าค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียวนะฮะก็เทียบกับพวกกล่อง800แพลตินัมเงี้ยมันต้องไปวัดดวงกับนักเตะด้วยใช่ไหมแล้วไหนจะหักภาษีอีกนะฮะถ้าเราขายอย่างเงี้ยอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในตลาดนักเตะนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไอเทมเนี้ยมาเนี่ยคือนักเตะแต่ละตัวผมว่าแม่งแพงหูฉี่แน่นอนนะฮะถ้าเกิดใครอยากซื้อนักเตะไว้ผมว่าเก็บเงินไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์รอไอเทมนี้หายไปก่อนให้ราคานักเตะมันตกลงก่อนนะฮะแล้วค่อยซื้อนักเตะดีกว่านะครับช่วงนี้ผมว่านักเตะราคาขึ้นแน่เลยเนี่ยครับลองดูนี่ดิครับไอตะเกียมันก็ประมาณ 1,000 บาทนะไอ19 กล่องอะแพ็คสุดยอดนักเตะเดือนพฤษภาคมหาเหวอะไรเนี่ยดูดิ 99,000 แคสไอนี่ก็ 1,000 บาทนะครับให้การ์ด4ใบอะมึงให้การ์ด4ใบมึงเอาปืนมาจี้กูเลยก็ได้นะฮะไอ้ให้การ์ดน้อยมากการ์ด4ใบแล้วไม่ใช่ top 10 top 5 top เหวอะไรนะฮะ top 30อะ ไอ้นี่ best อะไรเนี่ย best player นะฮะ best player อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะไม่อยากมั่วแต่คงประมาณแบบว่า best player ของแต่ละปีมั้งหรือไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ไม่คุ้มเลยนะอันนี้ 1,000 บาทเองนะถ้าเกิดเทียบกับว่าไอ้กล่องสุ่มตังตะเกียกล่องละประมาณ56 บาทนะฮะมีลุ้น5ล้าน4ล้านอย่างเงี้ยออกมาก็ถือว่าโคตรกำไรแล้วเข้าใจว่าผมว่าถ้าใครจะซื้อกล่องไอ้นี่นะผมว่ามาซื้อตรงนี้ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะแล้วครับก็จบกันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับตอนสั้นๆนะครับได้เงิน41 ล้านแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำทีมใหม่นะฮะการแข่งขันฟีฟ่าท้าเกรียนนะครับกำลังจะกลับมานะหายไปนานเหลือเกินนะครับผมต้องฝึกซ้อมฝีมือไว้หน่อยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเกมฟีฟ่าออนไลน์3นะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมมาพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับหมื่นพระเจ้า ไปที่2 อิบราฮิโมวิชอิบรา ฮิโมวิชอิบรา